ว่าแล้วเว้ย ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นหลายรอบอยู่นะครับสามรอบ ที่รอบโอ้แต่ก็หลายอยู่ดอก เอาไปเรื่อย
ข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ย
ใจเย็นอย่าวันไป ค่อยไปเพราะว่ามันสามรอบนะ
ไปเรื่อยๆ
เอาลงนี้หัว เอาลงนี้นี่ ให้ผู้ว่า เดี๋ยวเอาลงมาลงนี่ ให้เลย
นี่ดี
ให้เอาลงนี้นี่
เอา
จะวันไปไหน ไปหาไทยโค้งผู้ไทยมาดิ ตาบ่ขึ้นวันนี้ โค้งผู้ไทย
<laughs>
โอ้ ไปทางหลังเลยที่เรา
ว้ายอย่าพูดดิ เขามีนัดกัน
โอ้
มองนี้เขามีนัดกัน
นี่อยู่ในนี่มีอยู่คือว่าอยู่นี่ เดี๋ยวเสียใส่ให้ดอกบันนั้น สิเบิร์ดเราบ่ได้หันเดี๋ยวเอาในนี่เทใส่
วันละบ่วันละบ่
เอานี่เทใส่
เฮ้ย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  ได้ช้าดิ
เดี๋ยว
บ่มันยังอยู่ยังอยู่
บอกมันยังอีกหลายรอบอยู่แต่เขาอันนี้นะ
ครับอีกสองรอบยังละรอบเอาไปเลย
อ่า
เอามาไปแล้วห้องคุณบ่
มาเท่
ไปแล้วห้องคุณบ่ว่า
เออ
ลงเมื่อวานนี้ ของลงเมื่อวานนี้ก็ คนยังหลายอยู่คนเหลือ เนี่ย เหลืออยู่สองถุงแน่แน่รถ
ระวังรถลูกระวังรถ
เขาเหลืออยู่สองถุงคุณเนาะ
สลอเนี่ยสลอเนี่ย โกโก้ซาซาเนี่ย
ซาเนี่ย
ไอ้รอบเพิ่นเนี่ยพุ่นนะให้มันโค้งมาน้ำกัน กูบามาทั้งเบียร์เพิ่นเนี่ย ทั้งเบียร์ทั้งย่ายพี่ วันนั้นเองพี่ ดู เก็บเลยเก็บกันเก็บกัน
ม่วนคักเว้ย
เอาตัว
<laughs>
นี่ครับนี่อันหนึ่ง เนี่ย ว่าแต่ว่า ขับไปเลยครับเดี๋ยวไปจอดข้างๆกัน ถอยมาถอยมา หลบมา เดี๋ยวไปจอดเลี่ยงอยู่นั่น
ยังหายครบอยู่พวกสอบไก่ ไม่กินก็ไปดู
เอาไปจอดเลี่ยงกันนะ ขี่ตรงไปเลยครับไปเรื่อยหลบทางหน่อยหลบทางหน่อย
ผู้ใดย่านรถเลย
มีกับบ้านเลยครับมีกับบ้านไหนเบิดเลย มีบ้านไหนหมดเลย ครูบาบ้านไหนหมดเลยบาทนี่ บ้านเลยบ้านเลยครูบา บ้านหมดเลย ถึงแล้วหันหน้าใส่บ้านเลย สวัสดีครับยายเล็กบุรีรัมย์ครับยายเล็กสาวบุรีรัมย์สวัสดีครับขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ ลงได้ลงใส่เลยเพราะเป็นหยัง
ลงได้อยู่ลงได้อยู่
อ่ะ พี่มาขึ้นนะพี่ลงกับมาขึ้นนะพี่ เดิน เดินมาครูบาเดินมาใส่รองเท้า เดี๋ยวให้มันได้รูป อ๋อ ครอบครัวมาได้รูปอ่ะโอ้ลงยืนยังไงก็ได้
โอ้ยเอาไว้นี่ละ
มันไปได้ยกไงนะ เอาพอครับจอดนี้นะ ลงเลยครับลงเลย ลงเลยใส่รองเท้าแล้วลงได้ลงได้ เดินลงเลย ประคองเนี่ยล่ะนั่นแหละ
รอแป๊บนึงนะคะ บัดนี้ยายมาแก่เรา ผมยาวสีขาวเอาใจ คนเรียวแรง มีลูกพอยังพาที่เอาใจ ในหน้าที่ใช้การตัวเราแต่เราตัวตาดูกัน แล้วไม่สักใจตาจะรู้ว่าไปเรียกไม่ ใส่สองยังไง
อันไหน
4 ชั่วโมงวันนี้ สองไม่ได้ไปแล้วประมาณ
มัน536318
เออ
พอขั้นนี่53ครับโก63ทุกคน18
เออ เดี๋ยว <laughs> ล่ามืออื่น
ยายดำแก่เรา ผมยาวสีขาวเอาจัง พอเรียวแรงเอาลังมีลูกพอยังมาเอาใจ ในหน้าที่ใช้การดูตามแต่เราต้อง ไม่ได้ มาทำให้มันยังไม่ขาดใจตาจะรู้ว่าไปเรียก สวยที่ใจชีวิตเมีย
อันไหนแม่ อ๋อพวก ไอ้เนี่ยพวกหลายคนอยู่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอทุกคนกดไลค์ให้คนละไลค์ก็ยังดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับยายเล็กสาวบุรีรัมย์ครับเป็นงานบวชครับงานบวชหลานชายครับ นี่ครับ บวชเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ออกมาจะบวชแล้ว บวชเสร็จแล้ว โอ้ได้ถุงใหญ่เว้ย
ไม่ได้รู้ขนาดนี้กันโอ้ย อยากรู้สู้เลย
<laughs>
มีอะไร
ก็คือบ่เอาข้องครับอันนั้นลงกันนั่น
เออ โอ้จะไปหุ่นเลย
อ๋อไปส่งเลยป่ะ มันจำบ่เกะ สรุปว่าเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกคนครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับขอลงไลน์แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้แล้วไม่ได้ ดอกไม้
สวัสดีครับขอลงไลน์แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ ลงไลน์นะครับ
ดอกไม้ใหญ่ก็ฟ้านั่น